สำหรับในตอนนี้เราจะพูดถึงเรื่องของวิธีการในการวิเคราะห์ และวิธีการในการสังเคราะห์ความรู้นะคะ เรามาเริ่มต้นด้วยวิธีการในการวิเคราะห์ความรู้นะคะ ว่าเทคนิควิธีการที่เราจะใช้เนี่ยมีวิธีการอะไรบ้างนะคะ หลักๆก็คือเรื่องของการจำแนกข้อมูลนะคะ เป็นการดูว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยเป็นข้อมูลเชิงปริมาณเชิงคุณภาพ หรือข้อมูลความคิดเห็นพัฒนาการกลุ่มเราแยกออกเป็นหมวดหมู่ อันนี้คือการจำแนกประเภทของข้อมูลนะคะ เสร็จแล้ววิธีการที่สองที่เราจะใช้เนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบข้อมูลนะคะ เป็นการดูว่าอัตราการเจริญเติบโตของสัตว์ที่เราเลี้ยงเนี่ยด้วยวิธีการต่างๆเนี่ยมี การเจริญเติบโตที่แตกต่างกันไหม นี่ก็คือเรื่องของเทคนิควิธีการเปรียบเทียบข้อมูลนะคะ เทคนิควิธีที่สามก็คือเรื่องของการวิเคราะห์ส่วนประกอบของข้อมูลความรู้นะคะ ว่าองค์ความรู้ต่างๆแยกย่อยออกไปเป็นยังไงบ้าง อย่างเช่นเรื่องของทักษะความเป็นผู้นำของเกษตรกรที่เป็นผู้เลี้ยงสัตว์เนี่ยเขามีทักษะความเป็นผู้นำอะไรบ้าง อย่างเช่นเรื่องของการพูด การสื่อสาร การเขียน การวางแผนนะคะ อันนี้คือวิเคราะห์ส่วนประกอบต่างๆของความเป็นผู้นำของคนนะคะ เทคนิควิธีสุดท้ายก็คือเรื่องของการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมหรือที่เราคุ้นเคยกันก็คือวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอุปสรรคหรือเราเรียกว่าวิเคราะห์ สวอต นะคะ ซึ่งเป็นการวิเคราะห์ปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอกที่เกี่ยวข้องนะคะ เพื่อหาดูว่าแต่ละวิธีเนี่ยมีเทคนิควิธีการนะคะ มีจุดแข็งจุดอ่อนยังไงนะคะ แล้วก็โอกาสที่มาเอื้ออำนวยต่อการ สร้างองค์ความรู้เนี่ยมีอะไรบ้าง มีอุปสรรคอะไรบ้างนะคะ นี่คือเทคนิควิธีการต่างๆที่ใช้ในการวิเคราะห์ความรู้ทั้ง สี่ เทคนิควิธีหลักๆนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเรื่องของวิธีการสังเคราะห์ความรู้นะคะ วิธีการสังเคราะห์ความรู้ในการจัดการทรัพยากรเพื่อการผลิตสัตว์เนี่ยเรามี สี่ วิธีหลักๆนะคะ วิธีแรกก็คือการสังเคราะห์เชิงคุณลักษณะนะคะ เป็นการหลังจากที่เอาข้อมูลมาวิเคราะห์แล้วแยกออกเป็นส่วนๆแล้วเนี่ยการสังเคราะห์ก็คือการหลอมรวมข้อมูลนะคะ มาเป็นโครงสร้างใหม่ เราเป็นเชิงคุณลักษณะก็คือเป็นลักษณะเชิงคุณภาพนะคะ อย่างเช่น มีสีสันเป็นยังไง มีรูปแบบเป็นยังไงนะคะ ส่วนวิธีที่สองเนี่ยจะเป็นการสังเคราะห์เชิงปริมาณ อันนี้จะเน้นตัวเลขนะคะ ว่ามีร้อยละเท่าไหร่ มี การ อัตราการบริโภค อาหารของสัตว์ที่เราเลี้ยงเนี่ยมีสัดส่วนเป็นยังไง แล้ววิธีการไหนที่ดีที่สุด แล้วเราก็มาสังเคราะห์เป็นความรู้ว่าใช้สูตรอาหารสูตร A สูตร B สูตร C นะคะ สูตรไหนที่เหมาะสมนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการสังเคราะห์ความรู้เชิงปริมาณนะคะ วิธีที่สามก็คือวิธีการสังเคราะห์ความรู้โดยการวิเคราะห์ในระดับมหภาคก่อน นั่นก็คือวิเคราะห์ภาพรวมก่อนนะคะ ภาพกว้างก่อนว่าในระดับ ภูมิภาคในระดับนานาชาติเนี่ยเป็นยังไง ในระดับประเทศเป็นยังไง ในระดับภาคนะคะ ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้เนี่ยมีประเด็นยังไงบ้าง แล้วมาจังหวัดอำเภอมาสู่กลุ่มนะคะ อันนี้คือการสังเคราะห์ภาพรวมในระดับมหภาคก่อน วิธีสุดท้ายก็คือการสังเคราะห์ความรู้โดยพิจารณาในประเด็นแต่ละประเด็นอย่างละเอียดนะคะ อย่างเช่นเราสนใจในเรื่องของเทคนิควิธีการเลี้ยงนะคะ หรือสนใจในเรื่องของอาหารสัตว์ หรือเรื่องของภูมิปัญญาเกี่ยวกับการจัดการสุขาภิบาลของสัตว์ต่างๆ เราก็จะเจาะลงไปในประเด็นนั้นเลยว่าแต่ละประเด็นเนี่ยมีความรู้อะไรที่สามารถนำมาใช้เป็นบทเรียนในการเลี้ยงสัตว์ได้ในการจัดการทรัพยากรเพื่อการผลิตสัตว์ของเราได้นะคะ อันนี้ก็คือวิธีการที่เราใช้นะคะหลักๆสำหรับการวิเคราะห์และสังเคราะห์ความรู้ ซึ่งทั้งสองวิธีการมันก็จะเชื่อมโยงกันเริ่มตั้งแต่เรื่องของการวิเคราะห์ความรู้ก่อน เมื่อได้ประเด็นรายละเอียดต่างๆแล้ว เราก็จะเอาประเด็นเหล่านั้นเนี่ยมาสังเคราะห์เป็นความรู้นะคะ ซึ่งมีเทคนิควิธีการที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ในการวิเคราะห์และสังเคราะห์ความรู้ในการจัดการทรัพยากรเพื่อการผลิตสัตว์นะคะ นี่ก็คือบทเรียนที่เราพูดถึงกันนะคะ ในในเรื่องของการจัดการทรัพยากรนะคะ